เหมือนจะสู้ได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าคลาสของฟุตบอลมันชัด ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเรื่องที่ดีที่เราได้มีกระจกบานใหญ่ๆได้ส่องมาที่เรา ครับเราได้เห็นว่า เราจะพัฒนาทีมต่อไปยังไงแล้วรวมไปถึงมาตรฐานของผู้เล่นที่มันบอกแล้วว่ากว่าเชียงรายถึงตรงนี้ได้เขาก็เจ็บมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้สึกเสียใจกับการพ่ายแพ้ต่อทีมที่ดีกว่า เราเป็นทีมเล็ก นะครับผมย้ำอย่างนี้ก่อนไม่ได้ออกตัวเพื่อเรียกเรตติ้งหรือว่าเป็นการออกตัวอะไรก็แล้วแต่ผมยังเชื่อว่าการค่อยๆกลับไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ชลบุรีต้องการ นะครับเพราะว่าในช่วงระยะเวลาสั้นคุณจะบอกว่าชลบุรีเคยยิ่งใหญ่ใช่ไม่เถียงแต่ณนาทีนี้เราเป็นทีมเล็กที่ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผลงานทีมเยือนเราคอตกกลับมาทุกครั้ง แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจจะต้องย้อนกลับไปคือขอบคุณแมตช์ที่แล้วกับบุรีรัมย์ด้วยว่า มันเหมือนตบกระบาลผมแรงๆว่าเฮ้ย มึงยังไม่แน่พอเพราะฉะนั้นมึงก็อย่าไปทะลึ่งอะไรมากมายนะ โอเคผม happy กับ3คะแนนนะแม้ว่าจะทุลักทุเลก็ตามนี่คือฟุตบอลแต่ในขณะเดียวกัน ช็อตที่มันเห็นแล้วเนี่ยมันเหมือนการที่ จะเอาชัยชนะอย่างเดียวเป็นที่ตั้งเนี่ยผมว่า เราคงต้องกลับมามองนะว่าสิ่งที่มันเกิดในสนามลองไปดูแล้วกันว่า มันเกินไปนะครับขาดเรื่องของสปิริตของนักกีฬาจะออกตัวยังไงแล้วแต่ผมไม่ว่าลูกไคออนเจ็บผมไม่เคยโวยวายแต่ลูกมันเจ็บก่อนนั้นแล้วตรงนั้นเนี่ยแล้วคุณไม่หยุด มันคืออะไรวะคุณสอนอย่างนี้เหรอ ซึ่งผมบอกแล้วว่าบางเรื่องผมรู้เขาเป็นทีมที่ดีกว่าผมอยู่แล้ว ผมแม่งทีมเด็กๆหัดเล่นเมื่อวานซืนนี้เองเพราะฉะนั้น แต่กูชนะจบ เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าไปเยือน BG แล้วมันต้องมีทั้งเดียโก้และธีรศิลป์ นะแต่เผอิญมัน ขาดรอนไปนิดนึงก็เลยทำให้ความสนุกอาจจะ มันไม่เต็มอ่ะคือไปโดนทีก็โดนให้เต็มคุณภาพของ BG ได้ไปอยู่แล้ว แล้วก็การันตีได้แชมป์ผมเชื่อแบบนั้นเพราะว่าการลงทุนมหาศาลขนาดนี้ถ้าไม่ได้แชมป์หรือว่าไม่ได้ไป AFC แชมเปี้ยนลีกนี่ก็ออกทั้งคณะ แค่นั้น ถือโอกาสนี้ดีโก้ธีรศิลป์ได้มาเราก็มีโอกาสนะครับที่จะมีคะแนนออกจาก BG เหมือนกันเพราะฉะนั้น แฟนบอลชลบุรี มาที่ปทุมนะครับมาเที่ยว ดีเวิลด์ก่อนนะแล้วก็ค่อยไปดูบอลผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ครบรสของฟุตบอลนะก็คือการท่องเที่ยวกับกีฬามันได้คู่กันแล้วก็หวังว่า เกมนี้จะเป็นเกมหนึ่งที่ อาจจะมีการพูดถึง Talk of the Town ครั้งหนึ่งก็ได้ ก็ยอมรับเป็นความแพ้นะ แต่ว่าในความแพ้มันก็มีนัยยะซึ่งมันเปลี่ยนเป็นความภาคภูมิใจมากกว่า นะครับเพราะว่า เราถือเป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสซะ บอลสู้ไม่ได้ ก็บอกแต่แรกแล้ว ก็ ถ้ามันจะโดนก็โดนให้มันเต็ม ไม่เสียหายกับการแพ้กับทีมที่ดีกว่า ไม่เสียหายกับแพ้ทีมว่าที่แชมป์ ไทยพรีเมียร์ลีกปีนี้ไม่ได้เสียหาย มีแต่ความภาคภูมิใจครับ มันก็ต้องยอมรับว่าฟุตบอลมันมีคลาสคำนี้ผมใช้มาตลอดนะครับผมไม่ได้กระแดะผมเป็นคนที่บอกพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วว่า หน้าสื่อมันพร้อมที่จะโดนอยู่แล้วแต่ว่าเด็กสู้ได้ขนาดนี้ก็โอเค ไม่เสียหาย กับหลายๆอย่างที่คุณก็รู้อยู่แล้ว ว่าเราเองก็เป็นทีมที่ไม่ได้ใหญ่ ต่อไป นะครับเพราะว่าด้วยเม็ดเงินด้วยอะไรต่างๆมันก็ต้องรอเวลารอให้เด็กนรกพวกนี้มันโตก่อน แล้วผมจะกลับมาใหม่ เงียบไปละ